สาเหตุที่เรานำเอาขี้เถ้าถ่านมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อเพิ่มความหวานให้กับผลไม้นะครับก็เนื่องมาจากว่าในตัวของขี้เถ้าถ่านเองจะมีคุณสมบัติในเรื่องของความเป็นด่างทำให้ผลไม้เรามีรสหวานขึ้นสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เรานำเอาวัตถุดิบทั้ง2อย่างมาผสมให้เข้ากัน ซึ่งตัวปุ๋ยคอกเองที่เราผสมเข้าไปกับขี้เถ้าถ่านแล้วนะครับจะทำให้ต้นพืชของเราสามารถที่จะนำเอาธาตุอาหาร และก็ส่วนที่เป็นคุณสมบัติของขี้เถ้าถ่านไปใช้ได้ดีขึ้น ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับขี้เถ้าถ่านโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีการฟุ้งกระจายค่อนข้างที่จะมาก เราควรที่จะมีการพรมน้ำก่อนที่จะนำไปใช้ หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะตักไปใช้งานได้เลย อัตราส่วนที่เราจะใช้ต้นละ 5 กิโลโดยการใช้โรยบริเวณรอบๆโคนต้น เวลาเราใส่เราก็ใส่ให้อยู่ในทรงพุ่มของไม้ผลที่เราปลูก อย่างเราใส่พุทราเนี่ยเราก็จะใส่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตร ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใส่ได้เรื่อยๆ ทุกเดือนก็ได้สำหรับการใช้งานกับพืชกับไม้ผลนะครับเราสามารถใช้งานกับพืชกับไม้ผลได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพวกพุทรามะขามหวานมะม่วง และเรายังสามารถที่จะใช้กับพืชผักสวนครัวก็ได้นะครับใส่ก่อนที่เก็บผลผลิตประมาณ 2 เดือนนะครับมันจะทำให้รสชาติของผลผลิตของเราดีขึ้น เทคนิคการทำปุ๋ยเพิ่มความหวานจากขี้เถ้าถ่านเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเพิ่มความหวานให้กับผลไม้ด้วยขี้เถ้าถ่านนะครับสาเหตุที่เรานำเอาขี้เถ้าถ่านมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อเพิ่มความหวานให้กับผลไม้นะครับก็เนื่องมาจากว่าในสวนของเราจะมีการเผาถ่าน แล้วก็เราสามารถที่จะหาขี้เถ้าถ่านได้ง่าย ในตัวของขี้เถ้าถ่านเองจะมีคุณสมบัติในเรื่องของความเป็นด่างทำให้ผลไม้เรามีรสหวานขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่พุทราหรือจะเป็นพวกมะละกอส้มพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ได้รวมไปถึงพวกมะพร้าวด้วยดังนั้นแล้วนะครับในวันนี้เราก็เลยจะนำเอาขี้เถ้าถ่านมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อเพิ่มความหวานให้กับผลไม้สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีขี้เถ้าถ่าน1ส่วนสำหรับขี้เถ้าถ่านนะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นผงละเอียดสีเทาขี้เถ้าถ่านกับเศษถ่านเนี่ยก็ติดมาด้วยกัน แต่ตัวนี้ถ้าอยากให้มันมีความหวานมากขึ้น เราควรที่จะใช้ส่วนที่เป็นขี้เถ้าก็คือส่วนที่เป็นสีเทา แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก2ส่วน ส่วนปุ๋ยคอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวขี้ควายเราใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เราก็มีอุปกรณ์ในการผสม สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เรานำเอาวัตถุดิบทั้ง2อย่างมาผสมให้เข้ากันสำหรับปุ๋ยที่เราจะใช้ในการผสมกับขี้เถ้าถ่าน เราจะใช้เป็นปุ๋ยคอก หรือจะสามารถใช้เป็นปุ๋ยหมักก็ได้ ซึ่งตัวปุ๋ยคอกเองที่เราผสมเข้าไปกับขี้เถ้าถ่านแล้วนะครับจะทำให้ต้นพืชของเราสามารถที่จะนำเอาธาตุอาหาร และก็ส่วนที่เป็นคุณสมบัติของขี้เถ้าถ่านไปใช้ได้ดีขึ้น และก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับขี้เถ้าถ่านโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีการฟุ้งกระจายค่อนข้างที่จะมาก เราควรที่จะมีการพรมน้ำก่อนที่จะนำไปใช้ จากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ครับหลังจากที่เราผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะได้ในลักษณะที่เป็นผงสีเทาผสมกับปุ๋ยคอกเต็มที่ตัวนี้จะมีความชื้นนิดหน่อยที่เราพรมน้ำใส่ตัวขี้เถ้าถ่าน หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะตักไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วเราจะนำมาใช้งานเราดูลักษณะของไม้ผลของเราก่อนนะครับ อย่างพุทราเนี่ยก็ประมาณอีก 2 เดือนก็จะสุก ตอนนี้อายุของผลก็ประมาณ 1 เดือน เราก็สามารถที่จะใส่ได้เลย อัตราส่วนที่เราจะใช้ต้นละ 5 กิโล โดยการใช้โรยบริเวณรอบๆโคนต้น เวลาเราใส่เราก็ใส่ให้อยู่ในทรงพุ่มของไม้ผลที่เราปลูก อย่างเราใส่พุทราเนี่ยเราก็จะใส่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตร โดยปกตินะครับปุ๋ยสูตรนี้สามารถใส่ได้เรื่อยๆ ทุกเดือนก็ได้ ถ้าเกิดเรามีผลไม้ที่มันออกลูกได้ต่อเนื่องสำหรับการใช้งานกับพืชกับไม้ผลนะครับ เราสามารถใช้งานกับพืชกับไม้ผลได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพวกพุทรามะขามหวานมะม่วง หรือจะรวมไปถึงพวกส้มส้มโอ และเรายังสามารถที่จะใช้กับพืชผักสวนครัวก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมะนาวมะเขือมะเขือเทศพวกนี้เราใช้ได้หมด ซึ่งเราควรที่จะใส่ก่อนที่เก็บผลผลิตประมาณ 2 เดือนนะครับ มันจะทำให้รสชาติของผลผลิตของเราดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ การทำปุ๋ยเพิ่มความหวานจากขี้เถ้าถ่าน ถือว่าเป็นการนำเอาวัสดุที่เรามีอยู่ในสวนนะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรของเราลงไปได้ ซึ่งมันจะเป็นการอาศัยคุณสมบัติของขี้เถ้าถ่าน เพื่อที่จะมาเพิ่มรสชาติ และก็สามารถที่จะปรับปรุงรสชาติของพืชผักผลไม้ของเราให้ดีขึ้นได้ ถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับปุ๋ยคอกของเราเพื่อที่จะให้ต้นไม้นำไปใช้ได้ดีขึ้น ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีเศษขี้เถ้าถ่าน ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะนำมาผสมกันแล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ เทคนิคการทำปุ๋ยเพิ่มความหวานจากขี้เถ้าถ่านเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ